ZAAB TODAY
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ แซ่บ Today นะฮะวันนี้ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยใช้พิธีกรที่หล่อที่สุดในอสมทถึง2ท่านด้วยกันนะครับอยู่กับผมเต๋อรัตนันท์ครับ
อีกแล้วนี่เขาล้อกันทั้งตึกแล้วเนี่ยเวลาใช้ประโยคเนี่ย เดินไปก็เขินไปอะเต๋ย
<laughs> โอ้
แต่เราต้องยอมรับใช่ไหม
ใช่พี่
ปฏิเสธไม่ได้นะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะ
เอารับไว้รับไว้รับไว้
รับไว้นะหล่อหนึ่งอ่ะผมหล่อสอง
แหมขนาดไม่ค่อยสบายนะคุณเนี่ยนะ
<laughs> ครับผม
ดูแลสุขภาพหน่อย
ครับผม
เป็นรุ่นน้องที่ป่วยบ่อยมากจริงๆแล้ว ขยันป่วยเลย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวมาข่าวแรกเลยแล้วกันนะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้เลย
ครับ
นะครับมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเอาลองชมภาพฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เลยนะฮะ6 โมงเช้าวันที่ 25 ตุลาคมครับสภ.เมืองสมุทรสาครครับเขาได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานแห่งหนึ่งครับที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับทางตำรวจก็รีบนะครับไปที่เกิดเหตุฮะแล้วก็มีการประสานกับรถดับเพลิงนะครับจำนวน10 คันด้วยกันโอ้โหนี่เต๋อดูดิดูควันดิน่ากลัวไหมล่ะ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยฮะ
นะครับ พอไปถึงนะฮะเขาบอกว่าพบครับว่ามีโกดังนะฮะกำลังโดนเพลิงนะฮะลุกไหม้ทั้งหมด4โกดังด้วยกัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับต้องเร่งฉีดน้ำครับเพื่อสกัดเปลวเพลิงที่กำลังลุกลามไปยังโกดังอื่นๆ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้มีการตรวจสอบนะครับก็เบื้องต้นนะครับพบว่ามีอุปกรณ์ในการผลิตพร้อมทั้งวัสดุนะฮะสินค้าเกี่ยวกับพวกพลาสติกม้วน บอกว่าเสียหายทั้งหมดเลยนี่ดูภาพกว้าง
โอ้โห
โอ้โหเรียกว่าใหญ่มากๆเมื่อเช้านี้นะฮะนอกจากนั้นนะครับโกดังเนี่ยฮะเขาก็ยังมีการเก็บพวกขนมพวกแป้งอุปกรณ์หลากหลายรายการเลยคุณผู้ชมครับความเสียหายนะทำให้โกดังนะครับข้างๆเนี่ยโครงสร้างยุบตัว
ครับ โอ้โห
แล้วก็พังด้วยนะครับโดยรวมนะครับผู้ประสานงานแถวๆนั้นเนี่ยเขาก็เล่าว่าโกดังแห่งนี้คุณผู้ชมครับเป็นโกดังรวมหมายความว่ามีหลายๆบริษัท
หลายๆสินค้าใช่ไหมฮะ
มาเช่าพื้นที่ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่ามันมีหลากหลายบริษัทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นด้านในเนี่ยมันก็มีเยอะมากนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีขนมมีแป้งใช่ไหม
ครับ อุปกรณ์ทำนู่นทำนี่ครับ
มีพวกพลาสติกใช่ไหม ยังมีอีกฮะ มีพวกฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ
โอ้
เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าไอ้เพลิงเนี่ยจุดกำเนิดมันมาจากบริเวณนี้แหละ
ครับ
บริเวณบริษัทที่เก็บพวกฮาร์ดแวร์เอาไว้นะครับแต่เดี๋ยวว่ามันต้องมีการไปตรวจสอบอีกทีนั่นแหละนะครับโกดังเนี่ยนะฮะ หลักๆเนี่ยมันก็มีหลายบริษัทแต่ว่ามีอยู่2บริษัทที่เขาไปพูดคุยมานะฮะหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทหลีหมิงฟู้ด เจ้าของครับบอกว่าบริษัทของตนครับเก็บพวกวัตถุดิบเอาไว้ก็มีพวกกล่องกระดาษมีพลาสติกม้วนมูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทเลยนะ
อื้อฮือ
ปรากฏว่าเสียหายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โกดังแรกเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นไอ้จุดต้นเพลิงเนี่ย
ครับ
เขาก็มีพลาสติกเหมือนกัน
อืม
มันก็เลยลุกลามง่ายมันก็ติดไฟง่ายนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประสานครับกับเจ้าหน้าที่วิทยาการเพื่อพิสูจน์หลักฐานอีกทีหนึ่งเนาะว่าต้นเหตุเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร
โอ้
ไปฟังทางนายกเทศมนตรีของตำบลบางปลาบ้างนะฮะท่านบอกงี้ฮะบอกพื้นที่ตรงนี้มันมีอยู่ประมาณ70ไร่เนาะแล้วเขาก็ทำเป็นโกดังแบ่งให้เช่ากัน
ครับ อืม ครับ
ผู้มาเช่าเนี่ยมันมีหลากหลายบริษัทเลยล่ะเนาะไอตอนเกิดเหตุเนี่ยฮะก็เนี่ยฮะรีบระดมกำลังเนี่ยมาฉีดน้ำกันนะครับก็บางจุดเนี่ยที่มันยังเหมือนสุ่มเสี่ยงอยู่ว่าอาจจะปะทุขึ้นมาอีกเขาก็สั่งให้มีการฉีดหล่อเลี้ยงเอาไว้
ครับ ยังต้องฉีดน้ำอยู่
ใช่ใช่มันจะได้ไม่ลุกลามขึ้นมาอีก
นะฮะเพราะไม่รู้ว่าเพลิงจะปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่
นะฮะจากนั้นก็มีการกันพื้นที่ครับไม่ให้จริงๆแล้วอย่าว่าแต่คนไม่เกี่ยวข้องเลยคนที่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่ให้เข้า
ครับ เออ ครับ
ตอนนี้มันคืออันตรายมันต้องควบคุมเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็รอหาพิสูจน์หลักฐานทีว่าเกิดจากอะไรครับ
ใช่ ครับ นะฮะโอ้โหน่ากลัวมากเพราะว่า
โอ้โหน่ากลัวมาก มันใหญ่อะมันใหญ่
70ไร่แล้วเป็นโกดังที่คือใช้เก็บของของหลายๆบริษัทหลายๆสินค้าหลายๆรูปแบบนะฮะ
เนี่ย ใช่ เมื่อกี้รถเก๋งโดนด้วยป่ะ
น่าจะโดนด้วยนะฮะ
ใช่ป่ะ จอดอยู่ข้างๆอ่ะ
10 ล้านนั่นน่ะจริงๆเนี่ยเป็นแค่ของบริษัทเดียวนะพี่
โอ้
ถ้าประเมินจริงๆนี่ผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้อีกนะฮะตัวเลขเนี่ย
ทั้งหมดไม่รู้เท่าไหร่ ก็10 ล้านนั่นแค่ของหลีหมิงฟูดอะที่เขาบอกอ่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ก็ต้องไปตรวจกันอีกทีนะฮะว่าจริงต้นเพลิงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร นะฮะ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องระทึกอีกเช่นกันพี่เป็นเรื่องบนท้องถนนนะฮะ
ครับ
Fortuner ชนแล้วหนีฮะแต่ว่าชนแล้วหนีเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หนีธรรมดาพี่หนีไปทั้งที่ลากรถจักรยานยนต์ติดไปด้วย
โอ้โห
แบบประกายไฟนี่พุ่งไปตามถนนเลยฮะ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าโชคดีว่าคนขับจักรยานยนต์เนี่ยกระโดดลงมาทัน
ครับ
นะฮะก็เลยไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูภาพกันครับ เนี่ยฮะในคลิปคุณผู้ชม
คืออย่างนี้เขาต้องรู้ตัวเนาะมันต้องเวลาขับมันต้องรู้สึกอยู่แล้วเนาะ
เขาต้องรู้อยู่แล้วพี่ ใช่โอ้โหไม่รู้ตัวไม่ได้พี่เมื่อกี้มีช่วงหนึ่งที่อะไหล่ของรถจักรยานยนต์เนี่ยหลุดออกมาด้วย
ครับ
นะฮะก็รถ Fortuner สีขาวคันนี้น่ะกำลังขับหลบหนีไปตามท้องถนนนะครับใต้ท้องรถที่เห็นสะเก็ดไฟพุ่งออกมาเนี่ยนะฮะคือจักรยานยนต์ต้องใช้คำว่าซากดีกว่าซากจักรยานยนต์นะครับผมครูดไปกับพื้นจนเกิดประกายไฟซึ่งก็มีพี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะขี่ตามไปพยายามบอกให้พี่ Fortuner เนี่ยหยุดรถถ้าดูจากคลิปจะได้ยินบอกว่าเฮ้ยหยุดรถหยุดรถนะฮะแต่ Fortuner ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับโชคดีว่า รถจักรยานยนต์ที่ถูกลากไปเนี่ยไม่มีคนติดอยู่ด้วย
อืม
สุดท้ายฮะก็ถูกจับครับก่อนขึ้นทางด่วนดาวคะนองสภาพรถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับพังเสียหายยับเยินนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและคู่กรณีเนี่ยรับผิดชอบอะไรอย่างไงหรือไม่นะฮะแต่ว่าชาวเน็ตเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยเมาหรือเปล่า แล้วชนแล้วหนีด้วย
อืม ครับ
หนีไม่พอทั้งหนีไปทั้งที่รู้ว่า ลากรถจักรยานยนต์อยู่อ่ะ
เออ
อย่างที่พี่ก๊อฟบอกจะไม่รู้สึกได้ยังไง
มันต้องรู้ นอกจากเมาอย่างที่บอก
ครับ
นอกจากเมา
โอ
มันอาจจะมึนๆไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
้ ครับครับ
เนี่ยทำลายทรัพย์สินเขาด้วยนะ โอ้เอาแล้วไม่รู้ด้วยว่าสุดท้ายเป็นยังไงหรอ
ครับ
ก็โดนจับละ
โดนจับแล้ว
ฟรีรันนิ่ง
อุ้ย ฟรีรันนิ่ง
คุณชอบไหม
อุ้ยเด็กๆผมบ่อยเลยชอบมากเลยฟรีรันนิ่ง
แล้วก็เอาสร้อยไปด้วย
ฮะ
อันนั้นวิ่งราว
อันนั้นวิ่งราว
คนละอันกัน รู้เลยต้องมาทางนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าอากงฝากไปซื้อของโอ้ขอจับขวกอากงบอกอากงปะอากงวางมือผมก็อ๋อรู้ละฟรีรันนิ่งวิ่งซื้อของให้ฟรี
อ๋อ แล้วก็รีบ โอ้เหนื่อยใจ
<laughs> ฉีกไหม
นี่ป่วยจริงใช่ไหม
<laughs> จริง
คุณผู้ชมไอ้ฟรีรันนิ่งเนี่ยนะเอาง่ายๆอ่ะก็คือมันเป็นกีฬาที่แบบวิ่งอ่ะวิ่งให้เร็ววิ่งไปตรงไหนก็ได้อ่ะ
ครับครับ วิ่งแบบผาดโผนนิดนึง
มันก็จะผสมกับพวกปากัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ใช่ไหมนะฮะเอาล่าสุดฮะมีหนุ่มคนหนึ่งครับแหม ใช้คำว่าพิเรนก็ได้นะเขาไปวิ่งที่สถานีรถไฟฟ้าฮะ
เอา
สถานีรถไฟฟ้า MRT วัดมังกร
ครับ
วิ่งแค่วิ่งในนั้นก็ไม่เหมาะแล้ว
ครับ
วิ่งยังไงลองชมครับ เอาผู้ชมชมภาพไปเลยฮะผมไม่รบกวนการชมนะนี่ฮะเป็นไงจริงจังไหม มีจริงจังกว่านี้ไหมครับ มีไหมครับ นี่ฮะโอ้โห มีตั้งกล้องเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหยิ้มอย่างมีความสุขนะครับนี่เป็นไงพี่ สิ่งที่ผมทำเท่ไหมครับ พี่อยู่กันเยอะแยะเลยนี่ผมขอนี่เลยลื่นลงมาฮะ นี่อันนี้ตั้งกล้องนะอันนี้มือถือไว้โอ้โห
ครับ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
หนุ่มคนนี้ครับไปวิ่งฮะแล้วก็เล่นสไลเดอร์บริเวณเนี่ยฮะบันไดเลื่อนนะครับที่สถานีรถไฟฟ้า MRT วัดมังกร
ครับ
ไอ้รอบแรกนี่ถือไม้เซลฟี่รอบสองนี่ตั้งกล้องเห็นไหม นะไม่สนใจฮะใครจะเดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้โอ้โหยิ้มยังมีความสุขเหลือเกินนะนี่มันสวนสนุกหรือเปล่าพี่ทำไมพี่ไม่ทำแบบผมล่ะครับ
ครับ ดูท้าทายไง
ไม่พี่ไม่ทำแบบผมล่ะครับเนี่ยนี่เนี่ยดิพี่เห็นไหมนี่ทำแบบนี้ไงพี่เราก็โดดไปเราก็ลื่นลงมา
ครับ โอ้โห
พี่เห็นไหมชัดผมตั้งกล้องให้นี่ครับพี่
ครับ
เนี่ยฮะ
เออ
มันทำได้เหรอฮะ
ไม่ได้นะพี่ในที่สาธารณะคือจริงๆฟรีรันนิ่งหรือว่า parkour เองเนี่ยเวลาที่เขาเล่นเองจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ในที่ที่ เป็นที่สาธารณะ
ไม่ได้
แล้วเนี่ย ขนส่งสาธารณะแบบเนี้ย มันไม่ควรอยู่แล้วแต่ผมจริงๆผมเคยเห็นคลิปประมาณนี้เหมือนกันก็เนี่ยประมาณเนี้ยฟรีรันนิ่งนะฮะคือ
ก็คงพร้อมจ่ายค่าปรับแหละ
อ้าว
ผมว่ารู้ทั้งรู้นะ
อืม ครับ
น้องรู้แหละ
อืม
ผิดกฎหมายแต่อยากได้คอนเทนต์นะ
แต่ก็แปลกใจนิดนึงเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย รถไฟใต้ดินเนี่ยนะฮะหรือว่ารถไฟ ที่เป็นสถานีที่จะต้องมีบันไดเลื่อนที่สูงขนาดนี้เนี่ยไอ้ราวตรงกลางเนี่ยหลายที่นะพี่หลายจุดนะเขาจะมีจุดที่คั่น
ใช่ ใช่
เอาไว้ไม่ให้คนเนี่ยสไลด์ตัวลงมานะฮะ
ไม่ให้ลื่นได้ เขาเอาไว้กันคนไม่มีมารยาท
แบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ นี่แหละนะฮะอ้าว คนก็ลงเนี่ยทัวร์ลงเพียบบอกพี่ระวังนะเดี๋ยวหนุ่มกรรชัยโทรหา
เอ้า
กรรชัยโทรหามันจะหนาวอะสิใช่ไหมล่ะมันไม่เหมาะดูอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่มีมารยาทในที่สาธารณะ
ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าอย่าไปสนแต่ยอดวิว
อืม
ต้องมีสติในการใช้ชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าเนี่ยนะเอาจริงนะไม่ได้ว่าคนที่เล่นฟรีรันนิ่งนะแต่เนี่ยคนบางคน
ครับ
มันทำให้คน บางส่วนเขามองว่ากีฬาเนี้ยไม่ดี
เออ
มันดูไม่มีมารยาท
ครับ
นี่เขาก็ทักมา
อืม
นะครับเขาบอกอยากให้แยกแยะหน่อย
อืม
อะไรควรอะไรไม่ควร
ครับ
นะครับเอาล่าสุดฮะทาง Facebook นะครับของผู้ให้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงนะครับเขาบอกว่างี้ฮะทางแอดมินเนี่ยได้รับถึง การทำเหตุการณ์นี้แล้วรับทราบแล้วนะครับเบื้องต้นไม่ได้นิ่งนอนใจเดี๋ยวขณะนี้มีการประสานกับทางหน่วยงานที่ดูแลแล้วก็เจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจสอบนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป อันนี้ทางผู้บริการรถไฟฟ้า
อืม
MRT สายสีน้ำเงินสายสีม่วง
อืมนะฮะ
ทีนี้
ครับ
มาฟังหนุ่มคนนี้บ้าง
เขาก็ออกมาพูดเหมือนกันเหรอฮะ
ผมจะบอกงี้นะน้อง เวลาน้องจะโพสต์เนี่ยไอ้สิ่งที่น้องทำเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมาะไอ้สิ่งที่น้องโพสต์เนี่ยน้องเอ้ย
อืม
มันตามทัวร์อีกรอบอะสิ
เออ
อ้าวเขาพิมพ์ว่าไงคุณผู้ชมลองฟังนะเขาบอกงี้ฮะ
ครับ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับคลิปสไลเดอร์ที่มีข่าวดราม่าในตอนนี้เพื่อนๆที่ทักมาเนี่ยผมยังไม่ได้ตอบนะขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงส่วนคลิปตอนนี้ ตั้งใจฟังฮะ ผมปิดสาธารณะเรียบร้อยแล้วเฮ้ยหมายความว่าไง
คือคลิปยังอยู่
ดูได้เฉพาะเพื่อนในเฟซครับ
ครับ
ส่วนเรื่องค่าปรับ ยังไม่มีใครติดต่อมานะครับแต่ขอละอย่าติดต่อมาเลยผมขอโทษจริงๆน้อง
เออ
เฮ้ยพี่ทักด้วยความเป็นห่วงเลยนะ
ครับผม
น้องโพสต์แบบนี้ทำไม
ลบเถอะ
ถ้าน้องโพสต์แบบนี้น้องบอกว่าขอโทษด้วยครับผมไม่ตั้งใจ
เออ
เดี๋ยวผมจะลบทิ้งครับ
แล้วก็ลบซะ
น้องต้องโพสต์แบบนี้
ครับ
ไม่ใช่มาโพสต์แบบนี้ ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเพื่อนเฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่ดูได้
อืม อืม
แล้วก็อย่ามาแจ้งความมาฟ้องผมเลยผมไม่มีเงินจ่าย
โอ้
น้องมันดูแบบมันเป็นการรับผิดชอบที่แบบไม่ค่อยน่ารัก
อืม
ไม่ค่อยน่ารักอันนี้น้องต้องแบบ คืออย่าโกรธพี่เลยนะ
ครับ
พี่ทักด้วยความหวังดีจริงๆ
อืม
คือแบบเวลาเราจะรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะมันต้องมีการชี้แจงอีกแบบครับ
ครับ
ไม่ใช่ชี้แจงแบบนี้
อืม
น้องต้องขอโทษอย่างเดียว
ครับ
ขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกเดี๋ยวผมลบคลิปนี้ออกนะครับ
อืม อืมแบบนี้น่าจะดีกว่า
แค่นี้เองน้อง สังคมจะแบบรู้สึกดีกับน้องมากกว่านี้
นะฮะ ครับ อืม
ด้วยความเคารพนะแฟนคลับเขาจะมาโกรธอะไรผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
อืม ครับ
ผมไม่รู้นะ
เพราะฟรีรันนิ่งเองจริงๆมันก็เป็นกีฬาที่เราเข้าใจแหละว่ามันต้องการความตื่นเต้นเป็นกีฬา
แล้วแต่คุณแล้วกัน
extreme นะฮะแต่ว่า
แต่มันต้อง
อยู่ในขอบเขตนะ
จริงๆ
อืม
ไม่ได้มีใครว่าอะไรเลยผมมีน้องเล่นอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะแต่มันไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะ
ครับ อืม ครับ
มันเล่นในพื้นที่ที่มันเล่นได้
อืม นะฮะอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชม เชื่อว่าเวลาที่เราอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะฮะบางทีมันก็จะเจอรถบ้างหรือว่าอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ได้
ครับ
ด้วยเหรอ
ได้ด้วยเหรอ
ใช่เหรอ ได้ด้วยเหรอแบบนี้ก็มีด้วยเหรออย่างนี้เนี่ยนะฮะคือมีคลิปหนึ่งฮะคนเขาเอามาแชร์ในโซเชียลกันเพราะว่าคนถ่ายเขาเกิดความสงสัยว่ามีรถคันหนึ่งฮะเขามีการติดตั้งถังก๊าซ
ครับ
CNG นะฮะไว้บนหลังคารถแบบนี้เขาบอกเขาเพิ่งเคยเห็นก็เลยอยากจะรู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าเอาไปดูภาพกันหน่อยฮะ
แบบนี้เลยนะ
นี่ฮะ คลิปวิดีโอรถโดยสารประจำทางปรับอากาศที่ไม่มีผู้โดยสารเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นรถที่ยังไม่พร้อมใช้งานนะครับกำลังวิ่งบนถนนแต่ว่าสิ่งที่สะดุดตาเนี่ยที่ทำให้ต้องถ่ายเอาไว้เนี่ยนะครับเพราะสงสัยว่าติดตั้งก๊าซเชื้อเพลิงเอาไว้บนหลังคารถได้ด้วยเหรอนะฮะหลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปเนี่ยชาวเน็ตก็ตั้งคำถามกันส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยแต่ก็มีคนมาให้ข้อมูลนะฮะเช่นรถแบบนี้เนี่ยเขาติดตั้งถังมานานแล้วแต่ที่ไม่เห็นเพราะปกติเนี่ยเขาจะมีฝาครอบเอาไว้อยู่นะครับมีผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์นะฮะให้มุมมองว่าก๊าซ
ครับ
CNG เนี่ยถ้าติดตั้งภายใต้ตัวรถนะครับเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก๊าซเนี่ยจะลอยขึ้นด้านบนอย่างรวดเร็วเนื่องจากน้ำหนักโมเลกุลเนี่ยเบาก็จะทำให้อันตรายต่อตัวรถได้นะครับส่วนการติดตั้งก๊าซไว้ด้านบนของตัวรถเองเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะจะทำให้วิถีไฟลอยขึ้นสูงและไม่ส่งผลกระทบต่อตัวรถนะฮะผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำอีกว่าหากจะติดตั้งก๊าซไว้ด้านรถนะฮะที่เป็นรถใหญ่ขนาดนี้ใช้ได้เพียงแค่รถชั้นเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำหนักและส่งผลต่อโครงสร้างของรถด้วย ก็มีคนมาให้คำตอบแล้วว่า ติดตั้งแบบนี้ถูกต้องแล้วทำได้นะฮะแต่ว่าถ้าทำก็คือเป็นเพียงแค่รถชั้นเดียวเท่านั้นนี่
คือปกติเขาน่าจะมีฝาครอบไปแหละใช่ไหมอันนี้เขาน่าจะถอดออกแล้วก็มาทดลองวิ่งก่อนอย่างนี้ไหม
ครับ หรืออาจจะกำลังไปอาจจะเข้าอู่หรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
ไปซ่อมบำรุงหรือเปล่านะฮะก็เลยเป็นที่สงสัยของคนที่เห็นบนท้องถนน
ครับ
นะฮะที่จะตั้งข้อคำถามขึ้นมาได้
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงงานบุญกฐินนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของพระพุทธศาสนาฮะที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาในปีนี้ก็เช่นกันนะครับบุญกฐินถือว่าเป็นงานบุญใหญ่หลังออกพรรษาฮะที่เหล่าประชาชนและพุทธศาสนิกชนนะครับจะใช้เป็นศูนย์รวมจิตใจและถือว่าพระสงฆ์ได้ปฏิบัติกิจ ครบการออกพรรษานะครับเป็นงานบุญที่ก็จะทำกันแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นครับ
ครับและเมื่อวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสมเด็จพระสังฆราชโปรดประทานผ้าพระกฐินให้สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์ถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดเขาขี้เหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทานผ้าพระกฐินให้สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์นำโดยดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารีนายกสมาคมพร้อมคณะสมาชิกสทวท.กรุงเทพเพื่อเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสณวัดเขาขี้เหล็กตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ โดยในครั้งนี้นะฮะดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารีนายกสทวท.กรุงเทพประธานถวายผ้าพระกฐินประธานได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้และธูปเทียนแพ ถวายสักการะ พระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
จากนั้นครับดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารีนายกสทวท.กรุงเทพได้เชิญผ้าพระกฐินประธานและกล่าวคำถวายจบแล้วจึงถวายผ้าพระกฐินโดยมีคณะสมาชิกสทวท.กรุงเทพร่วมอนุโมทนาสำหรับผ้าพระกฐินประธานสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับนับเป็นพระเมตตายิ่งต่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยและยังเป็นส่วนสำคัญในการรักษาสืบทอดประเพณีการทอดกฐินและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโอกาสนี้ครับดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารีนายกสทวท.กรุงเทพยังได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและให้โอกาสแก่เยาวชนได้มีการศึกษาที่ดีอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ นี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับเอาช่วงหน้านะฮะห้ามพลาดนะครับคนที่ชอบเดินเที่ยวตามป่าตามเขา
ครับ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ ไอ้ทากอะฮะ ไอ้ตัวทากอะ มันเข้าไปในลูกตาเราได้ด้วยอะ
ปกติมันจะขาข้อเท้าอย่างมากก็เข่า
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยเอาเดี๋ยวกลับมานะครับ
โอ้